เรียน คณะกรรมการประเมินโรงอาหารปลอดภัยที่เคารพทุกท่าน โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดารุณวิทยา ขอรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนอาหารปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 เพื่อประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการประเมินโรงเรียนอาหารปลอดภัย ดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดารุณวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 93 หมู่ที่ 1 ตำบลขวาวไร่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 136 คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน โดยการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการไพฑูรย์บุญมั่ง โครงการด้านอาหารปลอดภัยที่โรงเรียนเข้าร่วม ได้แก่ 1. โครงการโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ 7 ประจำปีงบประมาณ 2566 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. โครงการโรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ เขตสุขภาพที่ 7 จังหวัดขอนแก่น ประจำปี 2566 รางวัลที่เคยได้รับด้านอาหารปลอดภัยในโรงเรียน 1. โล่ประกาศเกียรติคุณ เพื่อแสดงว่าโรงเรียนบ้านขวาวไร่ดารุณวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ 7 ประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับประเทศ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. โล่เชิดชูเกียรติ และเกียรติบัตร เพื่อแสดงว่าโรงเรียนบ้านขวาวไร่ดารุณวิทยา จังหวัดมหาสารคาม ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ เขตสุขภาพที่ 7 ประจำปีงบประมาณ 2566 ของศูนย์อนามัยที่ 7 จังหวัดขอนแก่น ลักษณะการให้บริการอาหารในโรงเรียน เป็นลักษณะจ้างบุคลากรภายนอก เตรียมปรุงอาหารในโรงเรียน ผู้สัมผัสอาหาร ได้แก่ครู และบุคลากรในโรงเรียน 1 คน และบุคลากรภายนอก 2 คน ผู้สัมผัสอาหารที่ได้รับการอบรมสุขาภิบาลอาหารจำนวน 12 คน มื้ออาหารที่โรงเรียนให้บริการ คือ มื้อกลางวัน โรงเรียนใช้น้ำประปาจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในการอุปโภค บริโภคในโรงเรียน โรงเรียนไม่มีจำนวนนักเรียนหรือบุคลากรที่ป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคที่เกิดจากอาหารและน้ำเป็นสื่อ และการปนเปื้อนจุลินทรีย์ก่อโรค ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2563 ถึง 2566 ส่วนที่ 2 ด้านอาหารปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดารุณวิทยา ได้ดำเนินการตามแนวทางการดำเนินงานอาหารปลอดภัยในโรงเรียน 4 หมวด 50 ข้อ บริหารจัดการโดยนำวงจรคุณภาพ PDCA หลักการมีส่วนร่วมมาบูรณาการในการดำเนินงาน มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ได้แก่ ครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลขวาวไร่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขวาวไร่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาเชือก และโรงพยาบาลนาเชือก มีการวางแผนทำงานเพื่อจัดทำแผนงาน โครงการ กิจกรรม กำหนดผู้รับผิดชอบ มีการปฏิบัติตามแผนงานที่กำหนดไว้ มีการตรวจสอบการทำงาน โดยการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการทำงานอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย และมีการปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาทำงานให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ หมวดที่ 1 ด้านสถานที่รับประทานอาหาร และบริเวณทั่วไป โรงเรียนมีสถานที่รับประทานอาหาร สะอาด เป็นระเบียบ โต๊ะเก้าอี้ สะอาดแข็งแรง จัดเป็นระเบียบ มีการระบายอากาศที่ดี มีอ่างล้างมือ หรืออุปกรณ์ทำความสะอาดมือ ในพื้นที่บริโภคอาหารพร้อมใช้ ไม่พบสัตว์ แมลงนำโรค สัตว์เลี้ยง ในบริเวณสถานที่รับประทานอาหาร หมวดที่ 2 ด้านสุขาภิบาลของสถานที่เตรียมปรุงอาหารในโรงเรียน บริเวณที่เตรียมปรุงอาหารสะอาดเป็นระเบียบ มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่อยู่ใกล้ที่พักขยะ หรือบริเวณบำบัดน้ำเสีย หรือบริเวณหน้าห้องส้วม พื้นผนังทำด้วยวัสดุถาวร แข็งเรียบ สภาพดี สะอาด ไม่เตรียมและปรุงอาหารบนพื้น มีโต๊ะเตรียมปรุงอาหาร สูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร โต๊ะเตรียมปรุงอาหารและผนัง และบริเวณเตาไฟ ต้องทำด้วยที่ทำความสะอาดง่าย มีสภาพดี มีการป้องกันแมลงวัน สัตว์อื่น และพาหนะนำโรค เช่น ติดมุ้งลวด ติดม่านริ้วพลาสติกสีเหลืองกันแมลง มีฝาชีปิดอาหาร มีการระบายอากาศ กลิ่น และควัน จากการทำอาหารได้ดี มีพัดลมดูดอากาศ ใช้งานได้ดี มีการเก็บแยกสารเคมีออกจากบริเวณเตรียมหรือปรุงอาหาร มีป้ายติดชัดเจน และไม่นำภาชนะบรรจุสารเคมีมาบรรจุอาหาร อาหาร น้ำ น้ำแข็งเครื่องดื่ม อาหารและเครื่องดื่ม นมโรงเรียน มีภาชนะที่บรรจุ มีฝาปิดสนิท คุณภาพดี เก็บเป็นระเบียบ สูงจากพื้นอย่างน้อย 30 เซนติเมตร มีเครื่องหมายอย.และเทอร์โมมิเตอร์ วัดอุณหภูมิถังเก็บนมโรงเรียน อาหารสด เช่น เนื้อสัตว์ ผักผลไม้ มีคุณภาพดี แยกเก็บเป็นสัดส่วน ไม่ปะปนกัน วางสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร สำหรับอาหารสดได้ล้างให้สะอาดก่อนนำมาปรุง อาหารแห้ง มีคุณภาพดี แยกเป็นสัดส่วน พริกแห้ง หอม กระเทียม ถั่วลิสง ไม่พบเชื้อรา สิ่งสกปรก สิ่งแปลกปลอม เก็บในภาชนะที่สะอาด วางสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร อาหารที่ปรุงเสร็จแล้ว เก็บในภาชนะที่สะอาด แยกเป็นสัดส่วน มีการปกปิดป้องกันแมลง สัตว์พาหนะนำโรค วางสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร อาหารปรุงสุกที่เก็บไว้นานเกิน 2 ชั่วโมง มีการอุ่นร้อนให้ทั่วถึงก่อนนำไปให้บริการ การลำเลียงอาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วไปที่ต่างๆ มีการปกปิดให้มิดชิด อาหารไม่เลอะออกมาด้านนอกภาชนะ โดยแม่ครัวยกหม้ออาหารอย่างระมัดระวัง น้ำดื่ม เครื่องดื่ม นมโรงเรียน ต้องสะอาด ใส่ภาชนะที่สะอาด มีฝาปิด มีก๊อกหรือทางน้ำ วางสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร หรือไม่มีสิ่งของอื่นแช่รวม น้ำแข็งที่ใช้บริโภคต้องสะอาด เก็บในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด ปากขอบสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร ใช้อุปกรณ์ที่มีด้ามสำหรับคีบ หรือตักน้ำแข็งโดยเฉพาะ ต้องไม่มีสิ่งของอื่นแช่รวม ภาชนะอุปกรณ์ เช่น จาน ชาม ช้อน และส้อม ต้องทำด้วยวัสดุที่ไม่เป็นอันตราย เช่น สแตนเลส อลูมิเนียม อยู่ในสภาพดีไม่กระเทาะ ช้อน ส้อม วางตั้งเอาด้ามขึ้น ในภาชนะที่โปร่งสะอาด หรือเก็บเป็นระเบียบในภาชนะที่สะอาดและปิดมิดชิด ภาชนะและช้อนตักสำหรับใส่น้ำส้มสายชู น้ำปลาและน้ำจิ้ม ต้องทำด้วยวัสดุปลอดภัย ทนต่อการกัดกร่อน เช่น แก้ว กระเบื้องเคลือบขาว ทำความสะอาดง่าย สภาพดี และมีฝาปิด จานชาม ถ้วย แก้วน้ำถาดหลุม ที่จัดให้บริการนักเรียน เก็บคว่ำในภาชนะที่สะอาด หรือมีตะแกรงที่สูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร เขียงและมีด ต้องสะอาด มีสภาพดี แยกใช้ระหว่างเนื้อสัตว์สุก เนื้อสัตว์ดิบ ผักและผลไม้ มีการแยกเศษอาหารก่อนทำความสะอาด การล้างภาชนะอุปกรณ์ จะต้องล้างอย่างน้อย 2 ขั้นตอน โดยขั้นที่ 1 ล้างด้วยน้ำยาล้างภาชนะ และขั้นที่ 2 ล้างด้วยน้ำสะอาด 2 ครั้ง ขั้นตอนที่ 3 เป็นการฆ่าเชื้อโรคโดยการตากแดด และอุปกรณ์การล้าง และการตากแดด สูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร การรวมขยะและน้ำโสโครก มีการใช้ถังขยะสภาพดี สะอาด ไม่รั่วซึม ใช้ถุงพลาสติกสวมไว้ด้านใน และมีฝาปิด มีถังขยะเพียงพอ และมีการกำจัดขยะทุกวัน มีการแยกประเภทขยะ ได้แก่ ขยะเปียก ขยะแห้ง และขยะรีไซเคิล และมีการทำความสะอาดทุกวัน ไม่พบแมลงวันหรือหนอนแมลงวัน ในถังขยะหรือที่พักขยะ มีท่อหรือรางระบายน้ำที่มีสภาพดี ไม่แตกร้าว สามารถระบายน้ำได้ดี ไม่มีเศษอาหารตกค้าง มีระบบดักไขมัน การบำบัดน้ำเสีย ก่อนระบายน้ำสู่สาธารณะ ผู้ดูแลและผู้สัมผัสอาหาร มีหลักฐานการตรวจสุขภาพประจำปี ให้ตรวจสอบได้ เช่น เอ็กซเรย์ปอด ตรวจอุจจาระ ตรวจเลือดเพื่อหาไวรัสตับอักเสบชนิด A มีสุขภาพดี หากเจ็บป่วยด้วยอาการอุจจาระร่วง หรือมีแผลฝีหนองที่มือ ควรงดการปฏิบัติหน้าที่ มีทะเบียน หรือหลักฐานการผ่านการอบรม ตามหลักสูตรสุขาภิบาล อาหารจากหน่วยงานจัดการอบรมที่กำหนดทุกคน แต่งกายสะอาด สวมเสื้อมีแขน สวมใส่อุปกรณ์ที่ป้องกันการปนเปื้อนได้ เช่น หมวกคลุมผม ผ้ากันเปื้อน ถุงมือ ผ้าปิดปาก เป็นต้น มีสุขนิสัยที่ดี เช่น ตัดเล็บสั้น ไม่ใช้มือหยิบจับอาหารปรุงสำเร็จ พร้อมบริโภคโดยตรง ล้างมือด้วยสบู่และน้ำให้สะอาดทุกครั้งก่อนเตรียม ปรุง ประกอบ หรือหยิบจับอาหาร ภาชนะอุปกรณ์ อาหารปรุงสุก ใช้อุปกรณ์คีบ ตัก หรือสวมถุงมือ ไม่ใช้มือหยิบจับโดยตรง ใช้ทัพพีตักอาหารใส่ถ้วย หรือตักใส่ช้อนสำหรับชิม แยกต่างหาก ไม่ใช้ช้อนหรือทัพพีตักชิมอาหารโดยตรง และไม่เทอาหารที่เหลือจากการชิมกลับลงที่เดิม หมวดที่ 3 ด้านอาหาร โรงเรียนได้จัดซื้อวัตถุดิบจากแหล่งผลิต จำหน่าย ที่ผ่านการรับรองอาหารปลอดภัยจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้ เช่น ได้รับรองจากมาตรฐานสินค้าเกษตรอินทรีย์ ตลาดสดน่าซื้อ โดยมีบันทึกแหล่งวัตถุดิบจัดซื้อที่เป็นปัจจุบัน วัตถุดิบประเภทเนื้อสัตว์และอาหารทะเล มีคุณภาพดี สดใหม่ ไม่เขียวคล้ำ ไม่มีเมือก และไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่เป็นเศษเนื้อสัตว์ที่มีไขมันปนอยู่มาก หรือไม่เป็นเศษเนื้อสัตว์ที่ไม่สามารถระบุชิ้นส่วนได้ โดยซื้อจากแหล่งผลิต จำหน่ายที่ผ่านการรับรองอาหารปลอดภัย วัตถุดิบประเภทเนื้อสัตว์ ได้แก่ เนื้อหมู เนื้อวัว และเนื้อไก่ ต้องไม่มีชิ้นส่วนบริเวณลำคอ หรือถ้ามีต้องตัดชิ้นส่วนบริเวณลำคอที่มีต่อมไทรอยด์ออกทุกครั้ง เพื่อไม่ให้เกิดการปนเปื้อนไทรอยด์ฮอร์โมน วัตถุดิบประเภทเนื้อสัตว์แปรรูป เช่น ลูกชิ้น ไส้กรอก ต้องมีเครื่องหมายรับรองของอย.หรือแสดงบนฉลากว่าไม่ใช้วัตถุกันเสีย ไม่มีสีสังเคราะห์ เพื่อลดการรับประทานชิ้นส่วนของสัตว์ที่อาจเกิดอันตราย รวมทั้งปนเปื้อนสารเคมีที่มีอยู่ในอาหาร วัตถุดิบประเภทผักสด มีการตรวจรับเฉพาะที่สดใหม่ เป็นสีธรรมชาติของผักชนิดนั้นๆ ไม่แช่สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อการบริโภค เช่น บอแรก สารฟอกขาว หรือฟอร์มาลีน วัตถุดิบประเภทเครื่องปรุงรสต่างๆ ต้องมีฉลากแสดงชื่อผู้ผลิต ส่วนประกอบ วันผลิต และวันหมดอายุ มีเครื่องหมายอย.มอก.หรือเครื่องหมายอื่นที่หน่วยงานราชการรองรับ ไม่เก่าเก็บและไม่หมดอายุ การเก็บรักษาเนื้อสัตว์ถ้าไม่ได้ใช้ประกอบอาหารทันที ควรจัดเก็บในตู้เย็น อุณหภูมิที่เหมาะสมคือ 0-4 องศาเซลเซียส ไม่ควรเก็บในถังน้ำแข็ง เพราะอุณหภูมิการเก็บไม่คงที่ ทำให้เนื้อสัตว์เสื่อมคุณภาพ และอาจเกิดการปนเปื้อนจากน้ำแข็งได้ การเก็บรักษาผักสด ถ้าไม่ได้ใช้ประกอบอาหารทันที ควรเก็บในตู้เย็น อุณหภูมิที่เหมาะสมคือ 10 องศาเซลเซียส ถ้าผักมีจำนวนมาก เก็บในตู้เย็นไม่เพียงพอ ควรเก็บในสถานที่ที่มีการป้องกันแสงแดด และไกลจากความร้อน มีการป้องกันแมลง และสัตว์นำโรค และนำมาล้างก่อนนำมาปรุงอาหาร การสุ่มตรวจสารปนเปื้อนในวัตถุดิบที่นำมาปรุงอาหาร เช่น บอแรกซ์ สารฟอกขาว สารกันรา ฟอร์มาลีน สารเคมีกำจัดศัตรูพืช โดยมีการบันทึกผลการตรวจสารปนเปื้อนในวัตถุดิบที่นำมาปรุงอาหาร มีการสุ่มตรวจการปนเปื้อนเชื้อโรค เช่น เชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรีย ในตัวอย่างอาหารปรุงสำเร็จ น้ำดื่ม ภาชนะอุปกรณ์ มือผู้สัมผัสอาหาร โดยมีบันทึกผลการตรวจสารปนเปื้อนในวัตถุดิบที่นำมาปรุงอาหาร หมวดที่ 4 การส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องอาหารปลอดภัย โรงเรียนได้อบรมหรือฝึกทักษะเกี่ยวกับความปลอดภัยของอาหาร อย่างน้อย 1 ชั่วโมงต่อปี 70% ของนักเรียนทั้งหมด นักเรียนเข้าร่วมโครงการที่เกี่ยวข้องกับอาหารปลอดภัย เช่น โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการอย.น้อย โครงการโรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ และโครงการโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความรู้ด้านความปลอดภัยของอาหารผ่านสื่อต่างๆ เช่น อินโฟกราฟิก แผ่นพับ โปสเตอร์ มหกรรมความรู้ อย่างน้อยปีละ1ครั้ง จากการดำเนินงานโรงอาหารปลอดภัยของโรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา ที่ผ่านมายังพบปัญหา อุปสรรคต่างๆ เช่น ด้านการอนุมัติงบประมาณค่าอาหารกลางวันนักเรียนของทางราชการ ล่าช้าไม่ทันเปิดภาคเรียน ทำให้โรงเรียนไม่มีงบประมาณในการดำเนินการ จึงแก้ปัญหาโดยการจัดหางบประมาณสำรองจากแหล่งต่างๆมาดำเนินการก่อน คือ งบประมาณจากกองทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา และด้านการจัดอาหารกลางวันให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งนักเรียนกลุ่มนี้ไม่ได้รับงบประมาณค่าอาหารกลางวันจากรัฐบาล การรับประทานอาหารกลางวันจึงไม่เพียงพอ ทั่วถึง มีคุณค่า และปริมาณตามหลักโภชนาการ เนื่องจากผู้ปกครองมีฐานะยากจน โรงเรียนหาทางช่วยเหลือ โดยจัดประชุมร่วมกัน ระหว่างคณะกรรมการสถานศึกษา ครู และผู้ปกครองนักเรียน เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือนักเรียน โดยการระดมทรัพยากรจากส่วนต่างๆ เพื่อเป็นงบประมาณค่าอาหารกลางวันของนักเรียนกลุ่มนี้ ซึ่งได้รับความร่วมมือด้วยดีจากผู้ปกครอง โรงเรียนและชุมชน และสิ่งที่โรงเรียนต้องการคือ อยากให้การอนุมัติงบประมาณค่าอาหารกลางวันนักเรียน ทันต่อการเปิดภาคเรียน โรงเรียนจะได้ดำเนินการจัดอาหารกลางวันให้กับนักเรียนได้ทันที โดยไม่ต้องไปยืมเงินสำรองจากแหล่งต่างๆ โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ เขตพื้นที่การศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงมหาดไทย ได้เร่งรัดงบประมาณค่าอาหารกลางวันนักเรียน ให้ทันต่อการเปิดภาคเรียนต่อไป และอยากให้รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณค่าอาหารกลางวันให้นักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เนื่องจากนักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันที่ไม่มีคุณค่าและปริมาณตามหลักโภชนาการ และผู้ปกครองมีฐานะยากจน การช่วยเหลือนักเรียนทางโรงเรียนเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเท่านั้น เพื่อให้เกิดความยั่งยืน จึงอยากให้รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณต่อไป โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา ขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมิน โรงอาหารปลอดภัยทุกท่านที่ได้มาตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจคณะครู นักเรียน โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยาในครั้งนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มีกิจกรรม ร่วมทำร่วมก่อ ไม่เคยท้อไม่เคยหวั่นไหว เคยสุขสันต์สถาบันนี้ตรึงหรือไทย คงไม่ลืมเลือนได้ บ้านขวาวไร ระรุณวิทยา